กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านด้วยนะครับ กลับมาพบกับพวกเรา ยี่สิบเก้า Tire อีกแล้ว วันนี้มีภารกิจพิเศษนอกเหนือจากงานเปลี่ยนยางนั่นก็คืองานสลับล้อ ลูกค้า X-MAX คันนี้ขนล้อแต่งสีชมพูมาให้เราช่วยเปลี่ยนให้พร้อมกับซื้อยางใหม่ป้ายแดงบอกเลยครับว่างานนี้มันสุดๆ แต่อาจจะใช้เวลานานกว่าปกติสักนิดนึงเพราะล้อใหม่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ แต่จริงๆแล้วเนี่ยลูกค้าที่ร้าน ยี่สิบเก้า Tire พิเศษอยู่แล้วทุกๆคันครับเดี๋ยวเราตามไปดูขั้นตอนเต็มๆกันเลยดีกว่าว่าทีมช่างจะจัดการกับงานนี้กันยังไงไปชมกันเลยครับผม
On my knees in the night,
ในขั้นตอนแรกนะครับผมเราก็ต้องถอดล้อเดิมทั้งล้อหน้าและล้อหลังออกจากรถก่อน X-MAX คันนี้มีอะไรแต่งมาเยอะพอสมควรเราใส่ใจตั้งแต่การเข็นรถจนไปถึงงานประกอบ ระหว่างรอช่างเชนถอดล้อหลังเรามาใส่ยางใหม่ให้กับล้อใหม่รอช่างเชนกันเลยดีกว่า เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับลูกค้าเลือกรัดด้วยยาง Pirelli Diablo Rosso Scooter S สี่ ที่มาพร้อมกับตัวหนังสือสีเหลืองตรงขอบยางสวยสุดๆโคตรจะเท่และล้อใหม่ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือจุ๊บลมใหม่ X-MAX คันนี้นะครับผมเลือกจุ๊บลมเป็นงาน ซี เอ็น ซี สีดำให้ตัดกับสีล้อแบบกลมกลืนและสำหรับพี่ๆที่เข้ามาใช้บริการกับทางร้าน ยี่สิบเก้า Tire และสนใจที่จะเปลี่ยนจุ๊บลมอยากได้แบบไหนสีอะไรสามารถแจ้งทีมงานได้เลยครับขั้นตอนการติดตั้งยางนะครับผมเราก็ระมัดระวังที่สุดเพื่อป้องกันไม่ให้ล้อเกิดรอย location ยางรวมถึงจุดเหลืองสบายใจได้เลยครับทีมเราจัดการให้เรียบร้อยหายห่วงและงานสลับล้อจะมีขั้นตอนที่เพิ่มขึ้นมานะครับผมนั่นก็คือเราจะต้องถอดดิสเบรกและจาน เอ บี เอส ของทั้งสองล้อมาติดตั้งเข้ากับล้อใหม่สลับน็อตจานเบรกถ้าใจร้อนขันได้งานเพิ่มไม่พอได้งานยากด้วยเป็นอีกหนึ่งจุดที่ทีมช่างจะกลัวมากที่สุดแต่ก็ผ่านมาได้ด้วยดีจับติดตั้งเข้ากับล้อใหม่เลยสิครับรออะไรที่ ยี่สิบเก้า Tire มีบริการถ่วงล้อให้กับพี่ๆที่เข้ามาใช้บริการกับทางร้านเราครบจบในที่เดียวและมาถึงขั้นตอนสุดท้ายติดตั้งล้อใหม่เข้ากับตัวรถขั้นตอนปานี่สุดๆล้อจะต้องสวยตั้งแต่ต้นจนจบเรียบร้อยครับผม X-MAX คันนี้จากสีเขียวสดใสกลายเป็นสีชมพูละมุนเปลี่ยนล้อบวกเปลี่ยนยางครบสูตรพร้อมออกทริปได้ทันทีไม่ว่าจะล้อเดิมล้อแต่งยางเล็กยางใหญ่มาหาเราที่ร้าน ยี่สิบเก้า Tire ดูแลให้ได้ครับและก่อนจากกันอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปอย่าลืมแวะมาหาเรานะครับ ยี่สิบเก้า Tire จัดจำหน่ายและติดตั้งยางมอเตอร์ไซค์สามารถปรึกษากับทางเราก่อนได้นะครับหน้าร้านเราตั้งอยู่ใจกลางพระรามเก้าเอกมัย search Google Map พิมพ์คำว่า ยี่สิบเก้า Tire หรือ Two Power ได้เลยครับเราพร้อมให้บริการพี่ๆทุกท่านเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมและรับฟังสวัสดีครับ
Crash out by these bitches. Elliot Rogers, niggas crash out by these bitches. Crash out by these bitches, oh. I know niggas, uh, crash out about no bitch. Ay, Elliot Rogers, niggas crash out by these bitches. I ain't met a bitch I put before my riches. Click, click, click you with the switch, we call them glitches. Ayy.